ปลานิลทอด ผัดพริกแกง ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป น้ำมันร้อนเราก็นำปลาลงไปทอด ทอดให้เหลืองทั้งสองด้าน เสร็จแล้วตักขึ้นมาพักเอาไว้ นำน้ำมันออกใส่ลงไปใหม่ นำพริกแกงคั่วลงไปผัดให้หอม เติมน้ำลงไปเล็กน้อย คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา คนให้น้ำตาลละลาย ชิมรสชาติตามชอบ แล้วใส่นมสดลงไป แล้วแต่ความชอบ คนให้เข้ากัน แล้วนำปลาที่ทอดไว้ใส่ลงไป ตามด้วยใบมะกรูดซอย คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วใส่ใบโหระพาลงไป เป็นอันเรียบร้อย ปลานิลทอด ผัดพริกแกง